สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นส่วนของแท็กซี่ altis ปลดป้ายนะครับ ปี 2004 นะครับ ตัวโฉมแรกนะครับของ altis ก็ ผ่อนกับอู่นะครับ คันนี้ ราคาดาว 29,000 บาท พร้อมประกันพรบ ผ่อน 5,000 บาท 22 งวดนะครับ ใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านคนกู้และก็คนค้ำนะครับ สามารถไปชมได้ที่อู่นะครับ ทดลองขับ แล้วก็ถ้าชอบก็ทำสัญญานะครับ ไม่เช็คเครดิตเอกสารทางการเงินนะครับ จะติดแบล็คลิสต์ทำงานอิสระ ได้หมดครับ ขอเพียงแค่คุณชอบนะครับ ก็ได้รถไปใช้งานนะครับ ดาว 29,000 นะครับ ผ่อน 5,000 22 งวดนะครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ เรื่องสีไม่ต้องกลัวนะครับ สีทำดีนะครับ ไม่ใช่สีแบบ พ่นทับนะครับ เป็นสีทำเหมือนอู่เคลมประกันทั่วไปนะครับ สีทนนะครับ สีดี ตัวนี้ภายในทำเป็นสีดำนะครับ เป็นกระจก อัตโนมัตินะครับ เป็น กระจกไฟฟ้าแล้ว ไม่ใช่มือหมุนนะครับ ราคาเลยสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ก็ เครื่องยนต์ก็ดูแลไว้ดีครับ มีช่างเขาดูแลทุกวันอยู่แล้ว ถ้าใครสนใจครับ นัดเข้าชมรถได้เลย ไปลองขับดู เน้นนะครับ สำหรับ พี่น้องสมาชิกที่หารถไปใช้งานนะครับ ถ้าใคร เคยไปตามเต็นท์อื่น แล้วเอกสารมันยุ่งยาก ไม่ได้รถใช้งานสักที ก็ลองมาทางนี้ดูครับ แท็กซี่ปลดป้ายนะครับ สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านคนกู้และก็คนค้ำนะครับ พร้อมเงินดาวน์ก็สามารถจะทำสัญญาแล้วก็ขับกลับบ้านได้เลยนะครับ รถเราก็มี การดูแลให้อย่างดีนะครับ ถ้ามีปัญหาก็เข้ามาที่อู่ได้เลยนะครับ อู่อยู่นนทบุรีท่าอิฐนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆ ถ้าสนใจก็ นัด ช่วงเวลาครับ จะได้ให้ช่างเตรียมรถไว้ให้นะครับ บางทีช่างออกไปหน้างานนะครับ เขาไม่ได้อยู่ที่อู่ พอไปเดี๋ยวอาจจะแบบรอนานนะครับ สภาพภายในทำไว้ดีนะครับ เปลี่ยนเบาะให้แล้วนะฮะ ใช้งานได้ เป็นสภาพภายในก็ สวยอยู่ครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลย ขึ้นอยู่กับว่า ใครต้องการหารถใช้งาน ก็ลองมาศึกษาทางนี้ดูครับ ข้อมูลทั่วไปก็ถ้าใครยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการดูแลรักษาก็ ลองไปศึกษาหาความรู้ได้ในคลับ altis นะครับ ก็จะมีพี่น้องในคลับเขามาแบ่งปันความรู้หรือบางคนเขาก็โพสต์ถามไว้ คนที่มีความรู้มีประสบการณ์เขาก็มาช่วยโพสต์ตอบให้นะครับ ส่วนอะไหล่หรือซ่อมบำรุงดูแลก็รุ่นนี้เป็น แท็กซี่อยู่แล้วครับ อะไหล่หาง่ายในท้องตลาดครับ ก็ยังมีพี่น้องในคลับ altis เขาใช้กันเยอะนะครับ เอาไปแต่งสวยก็มี เอาไปใช้งานแบบเป็นรถบ้าน แบบเรียบหรูก็มี เพราะตัวนี้เป็นโครงรถใหญ่มากเลยนะครับ ข้างในกว้างมาก ถ้าใครเคยนั่งก็จะรู้ว่ากว้างมากเลย ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันถึงรายละเอียดได้นะครับ อู่อยู่นนทบุรีท่าอิฐนะครับ สนใจจริงๆ ต้องไปชมและไปลองขับดูครับ แล้วถ้าชอบก็ทำสัญญานะครับ แค่นี้ง่ายๆเลย ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ